ขณะที่ลาวิเนียกำลังร่ายคาถาแม่มด เพื่อขอพรให้เทเรซาผู้เป็นแม่หายจากโรคมะเร็ง เพราะเธอเชื่อและศรัทธาในเรื่องเหนือธรรมชาติ อาถรรพ์พิธีกรรม ขณะหนึ่งลาวิเนียได้พบนักอุทกวิทยาจากบริษัทไฟฟ้าพลังน้ำอย่างวอร์ดที่เข้ามาสำรวจน้ำบาดาล ในครั้งแรกเธอไม่พอใจนัก เพราะรู้สึกถูกลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว ประกอบกับความเชื่อของเธอด้วยที่หลายคนอาจจะมองว่าแปลก แต่วอร์ดก็หัวไวมากพอเอาเรื่องที่เธอชอบมาอยู่ในบทสนทนา ลาวิเนียรีบควบม้ากลับบ้าน ก่อนจะถูกเนธานผู้พ่อบ่นเรื่องที่เธอไม่ใส่หมวกกันน็อกเวลาขี่ม้า แถมเทเรซ่ายังมาสมทบเรื่องที่ลูกสาวไม่ดูแลเบน ลูกชายคนกลาง เรื่องที่เขาชอบแอบไปพีอยู่ในคอกอัลปาก้า ครอบครัวการ์ดเนอร์เป็นครอบครัวใหญ่ มีสมาชิกคนสุดท้ายนั่นก็คือแจ็ค ลูกชายคนเล็ก ตกกลางคืนแจ็คนอนไม่หลับ เขารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ข้างนอก บรรยากาศหลอนๆเริ่มครอบงำ บ้านทั้งหลังเหมือนจะสั่นไหวก็ไม่เชิง แจ็คลุกจากเตียงรีบเดินไปหาแม่ แต่แสงสว่างวาบสีชมพูประหลาดส่องไปทั่วท้องฟ้า ก่อนจะมีเสียงระเบิดทุกคนในบ้านตกใจขวัญผวา ส่วนเทเรซากับเนธานก็รีบวิ่งมาดูลูกชาย แจ็คนิ่งเงียบไม่พูด เขาตกใจอยู่ในอาการช็อก เนธานลาวิเนียและเบนออกมายังจุดกำเนิดเสียงระเบิด พวกเขาพบว่ามีหินสีชมพูเรืองแสงตกอยู่ไม่ไกลจากตัวบ้าน กลิ่นเหม็นโชยเหมือนศพลอยคละคลุ้งไปทั่ว เนธานรีบไล่ลูกๆให้กลับเข้าไปในบ้าน ขณะที่เทเรซาจะพาแจ็คไปส่งโรงพยาบาล เขาก็พูดขึ้นมาว่าปวดหัวมาก หลังจากเรื่องคืนนี้ผ่านไปในเช้าวันต่อมา คณะนายอำเภอพร้อมกับวอร์ด นักอุทกวิทยาก็เข้ามาสำรวจพื้นที่ วอร์ดบอกว่าหินที่อยู่ตรงหน้าเป็นเศษอุกกาบาต แต่ที่น่าแปลกก็คือปกติมันไม่ใหญ่ขนาดนี้มักจะเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศ วอร์ดถามเนธานว่านอกจากครอบครัวคุณแล้วมีใครอยู่แถวนี้ไหม เนธานตอบกลับว่ามีคนเล่ร่อนอยู่คนหนึ่งมาขออาศัยที่ดินในเขตของเขา เดี๋ยวให้เบนพาไป เบนเดินนำหน้ามุ่งตรงสู่กระท่อมกลางป่าที่ลายล้อมไปด้วยกล้องวงจรปิด ก่อนจะแนะนำวอร์ดให้รู้จักกับเอชลาอดีตช่างไฟฟ้าที่ปลีกวิเวกอยู่กับธรรมชาติ ขณะที่เอชลาเสิร์ฟน้ำบาดาลเพื่อต้อนรับแขก วอร์ดที่เป็นผู้เชี่ยวชาญก็สังเกตเห็นว่าน้ำในแก้วนั้นมีอะไรแปลกๆ เขาก็เลยอาสาว่าจะตรวจสอบคุณภาพของน้ำให้ ขณะนั้นเกิดฝนตกหนัก มีเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นไปทั่ว ลาวิเนียที่รีบวิ่งออกมาดูปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เธอคิดว่าเกิดจากสิ่งลึกลับ เมื่อสายฟ้ากลายเป็นสีชมพูผ่าลงกลางอุกาบาตหลายสาย หลังจากที่วอร์ดเอาน้ำบาดาลในแถบนั้นมาทดสอบปรากฏว่าได้ค่าความเป็นกรดแสดงแถบสีชมพู ก่อนที่เขาจะพบว่ามีอะไรแปลกๆเป็นม่านพลังงานสะท้อนแสงเคลื่อนที่อยู่รอบๆตัวเขา รถก็สตาร์ทขึ้นมาเองแม้ไม่มีคนขับ ส่วนวิทยุก็รับคลื่นสัญญาณไม่ได้ ในเช้าวันต่อมาเทเรซากับเนธานพบว่าอุกาบาตลูกบักเอกจู่ๆก็หายไป แต่เนธานกลับสังเกตเห็นว่าตรงข้างๆบ่อน้ำมีดอกไม้หน้าตาแปลกๆงอกงามขึ้นมา ส่วนเทเรซาก็ได้ยินเสียงหวีดเบาๆแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ขณะเธอเข้าครัวทำมื้อเย็น เทเรซาก็ได้ยินเสียงปริศนาอีกครั้งคล้ายกับคลื่นสัญญาณทีที ก่อนจะหันเข้านิ้วจากห้าเหลือสาม เนธานต้องพาเธอเข้าเมืองส่งโรงพยาบาล ทิ้งให้ลูกๆทั้งสามดูแลกันเอง ในเช้าวันต่อมาลาวิเนียสังเกตเห็นแจ็คไปยืนผิวปากแถวๆบ่อน้ำ เธอถามน้องว่าทำอะไร แจ็คตอบกลับว่ากำลังคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาอยู่ในบ่อน้ำ พี่สาวคิดว่าน้องเพ้อฝันไปเอง ก่อนเธอจะได้ยินเสียงหวีดเหมือนกับเทเรซาเคยพบ ลาวิเนียพยายามติดต่อหาพ่อ แต่ก็ไม่มีสัญญาณตอบรับ ส่วนแจ็คที่ชะโงกหน้าลงไปในบ่อน้ำและพบกับไข่ตั๊กแตนตำข้าว เมื่อฟักออกมา ตัวของมันกลายเป็นสีชมพูอมม่วงหน้าตาประหลาด ในเช้านั้นวอร์ดมาหาลาวิเนียที่บ้าน สภาพของเธอที่เขาเห็นช่างโทรมผสมอาการตกใจ ลาวิเนียบอกว่าเธอไม่สบายขอตัวไปพักก่อน วอร์ดจึงรีบตอบกลับว่าอย่าดื่มน้ำ มีอะไรปนเปื้อนอยู่ในชั้นบาดาล เมื่อเขาหันหลังกลับมาก็พบกับแจ็คที่ยืนนิ่งมองไปทางบ่อน้ำ บริเวณแถวนั้นมีดอกไม้ที่ไม่เคยพบเห็นผลิบานไปทั่ว วอร์ดถามเด็กน้อยว่าเขาทำอะไร แจ็คตอบกลับว่ากำลังเล่นกับเพื่อนพร้อมหัวเราะ แม้จะรู้สึกแปลกๆ แต่วอร์ดก็ไม่ได้ซักไซ้ก่อนเดินเข้าป่าตรงหากระท่อมเอชลา ชายแก่กำลังดักฟังเสียงปริศนาที่เขาคิดว่ามันอยู่ชั้นใต้ดิน เขาบอกกับวอร์ดให้ลองฟังเทปบันทึกเสียงที่อัดไว้ เมื่อวอร์ดทำตาม เขาได้ยินเสียงหวีดเหมือนกับสองแม่ลูก แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เอชลาบอกว่ามันเป็นเสียงเคลื่อนไหวของอะไรบางอย่างที่อยู่ในชั้นใต้ดิน มันอาจจะเป็นเอเลี่ยนที่มาพร้อมกับอุกกาบาต ด้วย character ของเขาที่เป็นคนแปลกๆเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่แล้ว ก็เลยทำให้วอร์ดคิดว่าเอชลาเพ้อเจ้อ ก่อนจะย้ำกับชายชราว่าอย่าดื่มน้ำเด็ดขาดเพราะมันปนเปื้อน ตกดึกในคืนนั้นแจ็คนั่งอยู่ที่เดิม เสียงหวีดดังขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่แสงสีชมพูประหลาดจะลอยผ่านหน้าแจ็คไป เขาไม่ตกใจกลัวเลยสักนิด ส่วนพ่อแม่ที่กลับมาจากโรงพยาบาล ก็หัวเสียดุลาวิเนียกับเบน เรื่องที่ปล่อยน้องชายไว้คนเดียวดึกดึกดื่นดื่นแถมฝูงอัลปาก้าเบนก็ยังไม่ต้อนมันเข้าคอก เขาตอบกลับว่าพยายามแล้ว แต่มันก็หนีออกมาอยู่ดี ยืนเล็มหญ้าทั้งวันตั้งแต่เช้า เนธานเดือดมากที่ลูกทั้งสองไม่มีความรับผิดชอบ โดยเฉพาะลาวิเนีย เขาตวาดใส่เธอแถมยังสติแตกอยู่ในห้องน้ำ เมื่อมีอะไรก็ไม่รู้เกาะอยู่ที่มือเขา ในเช้าวันต่อมาเนธานเริ่มมีอาการคัน ผิวหนังค่อยๆแห้งแตก แต่เขาก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใคร ตกดึกลาวิเนียที่รู้สึกมาสักพักแล้วว่ามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นรอบตัวเธอหลังจากเรื่องอุกาบาต ไหนจะเรื่องเสียงหวีดหลอนๆ ผสมรวมกับความน้อยใจที่ถูกพ่อด่า ลาวิเนียจึงหันไปพึ่งความเชื่อของเธอนั่นก็คือเรื่องอาถรรพ์ ก่อนจะเปิดตำราประกอบพิธีที่ลาวิเนียคิดว่าจะช่วยเธอพ้นจากเรื่องนี้ พิธีที่ต้องสลักสัญลักษณ์ลงบนเนื้อหนัง ลาวิเนียทำร้ายตัวเองเพื่อประกอบพิธี ส่วนเบนกับแจ็คที่นั่งมองสวนรอบๆบ้านที่ในตอนนี้ ต้นไม้กลายเป็นสีชมพูแทบจะหมดแล้ว ขณะหนึ่งเบนได้ยินเสียงร้องดังออกมาจากคอกอัลปาก้า เขารีบตรงไปพร้อมกับแจ็ค ก่อนจะพบเรื่องสุดสะพรึง เมื่อฝูงอัลปาก้ากลายเป็นฝันร้าย แสงสีชมพูเปล่งออกมาจากตัวพวกมันพุ่งไล่ตามเบนกับแจ็คที่ขวัญกระเจิง ส่วนเทเรซาที่ตื่นมาพบว่าแจ็คหายไป เธอรีบตามหาเขา และพบว่าลูกชายคนเล็กอยู่กับพี่ชาย เธอวิ่งไปคว้าแจ็คมาจากเบน สองแม่ลูกจึงปะทะกับแสงสีชมพูเต็มๆ ทั้งสองส่งเสียงร้องดังไปทั่ว เนธานรีบตรงมาหาพวกเขาก่อนจะผงะไปนิดหนึ่ง กับสภาพของเทเรซากับแจ็ค เขาบอกให้เบนโทรเรียกรถพยาบาล แต่สัญญาณในบ้านขาดขาดหายหาย มันเป็นแบบนี้มาสักพักแล้ว ในตอนนั้นลาวิเนียก็ลงมาสมทบเพิ่มความหายนะ แต่สภาพของเธอก็ไม่เท่ากับแม่และน้องชาย เมื่อร่างกายของพวกเขากำลังจะหลอมรวมเข้าหากัน ลาวิเนียได้แต่กรีดร้องให้กับภาพตรงหน้า เสียงร้องครวญครางของแจ็คกับแม่ดังตลอดทั้งคืน แสงแดดค่อยๆแผดเผาผิวหนังของพวกเขา ส่วนเนธานที่พยายามออกไปหาคนมาช่วย ปรากฏว่ารถสตาร์ทไม่ติด แถมบรรยากาศรอบๆก็ยังคล้ายแดนสนธยา มันไม่เป็นเหมือนที่เคยเห็นมาก่อน สีชมพูครอบคลุมไปทั่ว มีพืชหน้าตาประหลาดผุดขึ้นมากมาย ทั้งครอบครัวเหมือนถูกปิดตายอยู่ในดินแดนต้องสาป เบน เนธานและลาวิเนีย ช่วยกันขนร่างเทเรซากับแจ็คไปเก็บไว้บนห้องใต้หลังคา ในตอนนั้นเสียงโหยหวนของฝูงอัลปาก้าก็ดังระงม เนธานทนไม่ไหว คว้าปืนพุ่งเข้าคอก ก่อนจะเห็นว่าพวกมันมีสภาพไม่ต่างจากลูกเมียของเขา ทั้งฝูงหลอมรวมเป็นชิ้นเดียวกัน เนธานรัวกระสุนปิดชีวิตให้พวกมันพ้นทุกข์ ก่อนจะย้อนกลับมาที่ห้องใต้หลังคา ในขณะที่เมียรักตวัดลิ้นกินน้ำไม่ต่างจากสัตว์ เนธานบอกให้ลูกๆออกไปเขาจะจัดการปัญหานี้เอง ลาวิเนียรู้ได้ทันทีว่าพ่อจะทำอะไร เธอได้แต่พูดขอโทษแม่กับน้องคนสุดท้อง ส่วนเนธานก็เตรียมเหนี่ยวไกเต็มที่ แต่เขาไม่อาจลงมือส่งลูกกับเมียให้พ้นจากความทรมานได้ เขาบอกรักเทเรซาก่อนที่จะย้อนกลับไปใช้แผนตามคนมาช่วย ทางด้านของบอร์ดที่ทำเรื่องส่งคณะนายกเทศมนตรี ว่าน้ำบาดาลในเมืองของพวกเขาปนเปื้อนก็ถูกปฏิเสธ เพราะแผนสร้างอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดถูกอนุมัติไปแล้ว ในตอนนั้นบอร์ดกลับได้พบกับเจ้าหน้าที่ที่ไปเก็บตัวอย่างสภาพของสัตว์ในเขตบ้านของเนธาน ทันทีที่วอร์ดเห็นก็รู้ได้ว่าพวกมันถูกกัมมันตรังสีแผดเผา ส่วนเบนกับลาวิเนียก็เตรียมจะหนี พวกเขารับสภาพกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้ แต่ในตอนนั้นเบนก็ดันได้ยินเสียงหมาที่เลี้ยงไว้ดังออกมาจากบ่อน้ำ แม้ลาวิเนียจะห้าม แต่เบนก็ยังรั้นปีนลงไปช่วยหมา ยังไม่ทันจะถึงก้นบ่อ แสงสีชมพูก็ปะทุออกมากลืนเบนหายไป ในตอนนั้นเนธานที่เริ่มจะเป็นบ้าเพราะสภาวะเครียด ก็โผล่มากระชากตัวลูกสาว แล้วขังเธอไว้กับชิ้นเนื้อเทเรซาและแจ็ค ส่วนบอร์ดที่มาพร้อมกับนายอำเภอก็บุกไปที่บ้านครอบครัวการ์ดเนอร์ เนธานที่คันคะเยอก็ออกมาต้อนรับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในตอนนั้นเสียงร้องของลาวิเนียก็ดังออกมาจากห้องใต้หลังคา วอร์ดกับนายอำเภอรีบวิ่งขึ้นไป ก่อนจะพบกับเทเรซาและแจ็คที่กลายสภาพกำลังจะกินลาวิเนีย เสียงปืนดังขึ้นพร้อมกับน้ำเมือกสาดไปทั่ว เมื่อเนธานตัดสินใจส่งลูกเมียให้พ้นทุกข์ วอร์ดรีบคว้าลาวิเนียเตรียมหนี ในตอนนั้นก็มีแสงสีชมพูพวยพุ่งออกมาจากบ่อน้ำ เนธานตั้งลำเล็งไปที่มัน แต่นายอำเภอเข้าใจผิด คิดว่าเนธานจะยิงวอร์ด เขาก็เลยยิงเนธานตายคาที่ ลาวิเนียรีบวิ่งเข้ามากอดศพพ่อก่อนจะร้องไห้คร่ำครวญ ในตอนนั้นก็มีเสียงหวีดดังออกมาจากเขตกระท่อมเอชลา วอร์ดกับนายอำเภอรีบตรงไปที่นั่น และพบกับเสียงบันทึกของเอชลาก่อนที่เขาจะตาย เอชลาเกือบไขปริศนาคลายสงสัย ว่าเจ้าอุกกาบาตนั้นมาพร้อมสิ่งมีชีวิตกาฝากที่จะเปลี่ยนทุกๆชีวิตให้กลายเป็นดวงดาวที่มันจากมา กลืนทุกสรรพชีวิตเปลี่ยนให้กลายเป็นเฉดสีเดียวเหมือนกับดาวของมัน ในตอนนั้นวอร์ดเห็นสิ่งไม่ปกติ พวกเขาต้องรีบหนี ส่วนนายอำเภอก็พลาดท่าถูกบางอย่างจับกิน วอร์ดต้องหนีเอาชีวิตให้รอด เขาย้อนกลับมาหาลาวิเนีย แต่ช้าไป เธอถูกรังสีอาบกลายเป็นพวกเอเลี่ยน เมื่อวอร์ดมองทะลุเข้าไปในดวงตาของเธอ ก็พบกับชุดความคิด เห็นภาพดวงดาวที่อุกกาบาตจากมา พายุสีชมพูกัมมันตรังสีพวยพุ่ง แผดเผาร่างของลาวิเนีย วอร์ดต้องหาทางรอด เขาย้อนกลับเข้าไปในบ้าน ก่อนจะพบกับเอเลี่ยนในร่างเนธาน มันวิ่งไล่ล่าเขา วอร์ดหนีลงไปในชั้นใต้ดิน คลื่นความถี่มหาศาลซัดโถมกระหน่ำ ก่อนที่ทุกอย่างจะสลาย กลายเป็นละอองสีขาวปกคลุมไปทั่ว วอร์ดค่อยๆคลานออกมาจากซากปรักหักพัง ท่ามกลางความว่างเปล่าสีขาวโพลน แม้เหตุการณ์ประหลาดไร้คำตอบนั้นจะผ่านมาหลายปี แต่วอร์ดก็ยังจำฝังใจไม่เคยลืม ผู้คนที่รู้เรื่องนี้ก็เหลือเพียงไม่กี่คน โครงการอ่างเก็บน้ำของนายกเทศมนตรีก็ดำเนินการจนเสร็จสิ้น วอร์ดเป็นเพียงคนเดียวที่รู้ถึงการมีอยู่ของเอเลี่ยน อุกกาบาตครั้งนั้นเป็นเหมือนผู้นำสารของบางสิ่งที่กำลังจะมา มันยังคงหลงเหลือแทรกซึมอยู่ในทุกๆอนูของหยดน้ำสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ชื่อว่า Color Out of Space เป็นหนังในปี สองพันสิบเก้า แนวไซไฟสยองขวัญ เป็นผลงานการเขียนของ เอช พี Lovecraft นะคะ คือภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ดัดแปลงมาอีกทีหนึ่ง จริงๆเขาจะทำสามภาคนะ แต่ว่ากระแสตอบรับของภาพยนตร์เนี่ยมันอยู่ในระดับกลางๆ และตัวผู้กำกับเนี่ยดันไปมีปัญหาเกี่ยวกับคดี ก็เลยถูกพับโปรเจกต์ไป โดยรวมภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เรารู้สึกว่าเราชอบโครงเรื่องนะ เราชอบเนื้อเรื่องรวมๆของเขาอะ ชอบไอเดียที่ใส่เรื่องไซไฟเข้าไป ไซไฟก็คือนิยายวิทยาศาสตร์ ผสมกับแนวความเชื่ออาถรรพ์อะไรประมาณนี้นะคะ ใส่เข้าไปแล้วว่ามันลงตัวดีนะ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่ เออ แตกต่างดีนะครับ ปกติหนังไซไฟเนี่ยมันก็จะเป็นแนววิทยาศาสตร์ไปเลยนะคะ สยองขวัญก็ได้แต่มันจะไม่รวมเรื่องผีความเชื่ออะไรแบบนี้เข้ามาแต่เรื่องนี้รวมไปด้วย มันก็มีหนังอื่นนะคะที่ใส่แนวนี้เข้าไป แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันทำในส่วนนี้ออกมาได้ดี แต่พอดูรวมๆแล้วรู้สึกว่ามันก็สนุกกลางๆอ่ะ เนื้อเรื่องมันไม่ได้ชวนที่แบบให้ติดตามมากมาย คือคอนเซปต์มันดี แต่พอดูรวมๆแล้วเนี่ยมันก็สนุกกลางๆ ถ้าใครชอบแนวหนังเรื่องเอ่อซิงนะคะ เขาใช้เทคนิคเดียวกันนั่นก็คือเหมือนสร้างหุ่นขึ้นมาทำเป็นสัตว์ประหลาดอะไรพวกนี้แล้วก็ผสม ซี จี เข้าไป ถ้าใครชอบแนวแบบเรื่องเอ่อซิง เรื่องนี้ก็น่าจะชอบนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเรื่องซิงยังสนุกกว่านะ เอามาเปรียบเทียบกัน เออไม่ได้เทียบชั้นขนาดนั้น แต่เรื่องนี้ดูรวมๆแล้วมันก็กลางๆสนุกดีนะคะ นิโคลัสเคจเขาก็มาเล่นเรื่องนี้นะ ก็แสดงบทบ้าๆดีนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราเองนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยไปรับชมภาพยนตร์ฉบับเต็ม เผื่อคุณอาจจะชอบก็ได้ แต่ส่วนตัวเราคิดว่าสนุกกลางๆนะคะ ในช่วงแรกก็ดำเนินเรื่องเร็วดี บางช่วงก็มีอืดบ้างนะคะ รำคาญบทพูดนิดนึง ทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะคะ เพื่อไม่คลิปนี้ยาวเกินไปอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปเรา ขอบคุณมากค่ะ